you <music> พระกษัตริย์จัก,กรีวงองค์ที่สิบดุดน้ำทิพฟ้าประทานผ่านสวรรค์พระบรารมีเป็นเอกอนเนกอน,นันต์จอมราชันทิพบ,บดีเป็นสีไทยขอพระองค์ทรงเดชปกเกตร,ราชขอพระบาทเป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมน้ำใจ ประสบนิกรถวายชัยทรงพระเจริญด้วยก้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าพลเรือตีสุภสิทธิ์บุรณะโอสถผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งพร้อมด้วยขา้าราชการและชมรมภริยาหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง